<coughs> ผม ไม่รู้สึกแปลกแยกเท่าไหร่นะครับที่มาในงานวันนักเขียน เพราะเราอยู่ในสายทานเดียวกัน ผม มาในวันนี้ เพราะ ต้องการที่จะบอกว่า รางวัล หรือสิ่งที่ผมได้รับในวันนี้ คือคำตอบและตัวแทนที่ สมเด็จพระองค์วัน ท่านได้ ทรงประทาน หนังสือพิมพ์ ชื่อหนังสือพิมพ์ประชาชาติ ให้กับคุณขรรค์ชัยและก็ผม พงษ์ศักดิ์ พยัฆวิเชียร ไป รับมอบที่วัง โดยมี ท่านพี่ผู้หญิงท่านผู้หญิงวิวัน เป็นสักขีพยาน และผมก็ได้รับ หน้าที่อันนี้ทำหน้าที่อันนี้ ทำตาม คำขวัญ ของหนังสือพิมพ์ประชาชาติ ที่ระบุไว้ชัดเจนว่า ไมตรีจิต วิทยาคม อุดมสันติสุข นั่น เป็นการ หลังวันที่ 14 ตุลาคม 2516 ซึ่ง ขณะนี้อายุผม 80 ปี ถ้านับรวมแก่แดดแก่ลมด้วย ก็บวกไปอีก 10 ปี เพราะผม ทำงานในอาชีพ ดำเนินรอยตาม วิทยาคม ไมตรีจิตวิทยาคมอุดมสันติสุข มีบำเพ็ญกรณีนะ
ถูก
ไมตรีจิต
มันเป็นกรณีไมตรีจิต
บำเพ็ญกรณี ไมตรีจิตวิทยาคมอุดมสันติสุข ผมได้ทำหน้าที่นั้น มาตั้งแต่อายุ 13 อาศัยความเป็นนักเขียนสายทานเดียวกันนี้เนี่ย เขียนหนังสือเกาะโต๊ะ อาจารย์ท่านอาจารย์นิลวรรณปิ่นทอง เพราะผมเป็นนักเรียน โรงเรียนฝรั่ง connection ใหญ่ โรงเรียนเซนต์คาเบรียล หยุดวันพฤหัส ผมก็ไม่ได้ไปไหนเพราะบ้านอยู่แถวแถว หำเจริญกรุง ก็ไปยืนเกาะโต๊ะ ท่านอาจารย์นิรวรรณ ทำหน้าที่คอยช่วยท่านเหลาดินสอบ้าง เดินตามโรงพิมพ์บ้างผมเป็นคนเดียวที่รับอนุญาตให้เข้าไปในโรงพิมพ์และไปช่วยช่างเรียงหนังสือเก็บกระดาษหมดทุกอย่าง นะครับท่านอาจารย์นิรวรรณเป็นครูคนแรก ที่สอนให้ผมเขียนหนังสือจนกระทั่งผมเป็นปฏิคม เขียน ท่านได้มอบหมายผมเป็นปฏิคม ตอบจดหมายของสโมสรปริยา นะครับของท่านอาจารย์องุ่นเย็นฤดีนี่แหละ นะครับตอบจดหมาย แทนท่าน ที่ว่าท่านเรียกว่าปฏิคม ความแก่แดดแก่ลมของผมอันนี้เนี่ย มันทำให้ผม ถือตัวว่าผมเป็นนักหนังสือพิมพ์ เป็นสายทาน เดียวกัน กับโรงพิมพ์ ที่ทุกคน นั่งประชุมอยู่ที่นั่น ไม่ว่าจะเป็น เบนจามินแฟรงคลิน หรือแม้กระทั่ง เจ้าพ่อ ของลัทธิคอมมิวนิสต์ ก็เป็นนักหนังสือพิมพ์มาก่อน ชื่ออะไรนะ ความจำผมมันก็ตามอายุนะครับ แต่สิ่ง อันนี้เนี่ยผมอยากจะกล่าวบอกกับท่านว่า โรงพิมพ์เป็นสถานที่แห่งแรก ที่รวบรวม นักคิดนักเขียน ปัญญาชนทั้งหลาย แล้วก็ถ่ายทอดอันนั้นมา ไบเบิล ที่ทำให้ ศาสนาคริสต์ ไปได้ทั่วโลกก็เพราะมาจากแท่นพิมพ์ เครื่องจักรไอน้ำเป็นการเปลี่ยนอุตสาหกรรม แต่แท่นพิมพ์แท่นแรกของกูเทนเบิร์ก คือการ สร้าง ชีวิต แสงสว่าง และจิตใจที่เป็นคุณธรรมความดี ในวันนี้เราสวมหน้ากากกัน นะครับ ตามภาษา แต่มนุษย์เนี่ยได้สวมหน้ากากกันมาตลอดแล้ว หัวโขนไงครับ มีเฉพาะตัวพระ เท่านั้นพระราม พระฝ่ายดีมีคุณธรรมเท่านั้น ที่ไม่ต้องสวมหน้ากาก เราถูกโลกบังคับ ให้ต้องสวมหน้ากาก อำพรางตัวเอง แม้กระทั่ง เล่นโขน ตัวพระ พระรามพระลักษณ์ตัวพระก็ต้องใส่หน้ากาก ในขณะที่ตัวมารตัวร้าย ใส่หน้ากากแถมมี20หน้า20มือ เราในที่นี้ ต้องถูกโลกนี้บังคับ นะครับ เราเป็นผู้ที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ ได้แต่ส่งเสียง ให้ เยาวชนคนรุ่นหลัง ได้มี สิ่งที่เรียกว่ากตัญญูกตเวที แล้วก็มุทิตาจิตวิทยาคมอุดมสันติสุข กับ ลูกหลานของเรา ให้มีสัมมาคารวะ รับพรพระแล้วบทยถาสัพพี นะครับ เขาแปลกันมาตลอดทั่วสวดกันทุกวันรับศีลรับพรกันทุกวัน เอาเพียงแค่ตรงสัพพีติโยสุดท้ายประโยคสุดท้ายเนี่ย บอกว่าถ้าเคารพ กตัญญูต่อผู้ที่สูงวัยกว่า จะได้รับพรสี่ประการ ต่างๆเหล่านี้คือสิ่งที่ เสด็จในกรมโรงวันท่าน ได้ให้กับผู้ประกอบวิชาชีพหนังสือพิมพ์ อย่างผม มาตลอดตั้งแต่ ทำงานเป็นนักข่าวเมื่ออายุ16มีเรื่องอันหนึ่งนะครับ ที่เราใช้คำราชาศัพท์ไปเป็น สุภเกียรติ ธนกุล นักหนังสือพิมพ์ซึ่งเพิ่งวายชนเพิ่งเสียท่านไปเนี่ยผมเป็นคนสุดท้าย ที่ยังอยู่นะครับมีรูปถ่ายสมัยหลวงชาติการโกศล เมื่อประมาณปี 2505 2506 นะ ที่ เลี้ยง เกษียณของท่าน ของชาติการโกศล แล้วก็มีรูปถ่ายของนักหนังสือพิมพ์อยู่กลุ่มหนึ่ง มีผมเหลืออยู่คนเดียวในขณะนี้ ทั้งหมดเหลืออยู่คนเดียว ไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น รางวัล เกียรติคุณ ความดีงามทั้งหลาย ที่ผมได้รับในวันนี้ ก็คือสิ่งที่พวกเราทั้งหลายในที่นี้ บรรดานักเขียนทั้งหลาย ผู้เขียนทั้งหลาย ได้ บำเพ็ญกรณี ไมตรีจิตวิทยาคมอุดมสันติสุข และเปิดโอกาส ให้ นักหนังสือพิมพ์ อย่างผม ได้รับใช้พวกท่านขอบพระคุณครับ
ครับ
โอ้โหขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับ ต้องใช้คำว่านิมิตตังสาธุรูปนังความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับ
ค่ะ เป็นรวมสายทานของศาสตร์ทุกแขนงไว้ด้วยกันด้วยนะคะ
ครับท่านคือ